พระคัมภีร์บันทึกไว้ในฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบหกเรามาดูพร้อมกัน ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความอดทน เพื่อว่าท่านจะได้สามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ <laughs> และท่านจะได้รับและชื่นชมยินดีอย่างเต็มที่กับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้น พระสัญญาของพระเจ้านั้นมีไว้สำหรับใครก็ตามที่ต้องการ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะได้รับพระสัญญานั้นแต่ใครก็ตามที่เต็มใจทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เขาทำและเขาจะได้ตามพระสัญญานั้น ในอิสยาห์กล่าวว่าถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินเราต่างก็เต็มใจ แต่เราจะเชื่อฟังหรือเปล่าอย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจพระสัญญาก่อนจากนั้นคุณก็ต้องทำตามที่พระเจ้าบอกให้คุณทำสิ่งที่คุณทำได้ ฉันอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบมากมาย จากพระวจนะทั้งหมดที่คุณได้ฟัง ถ้าคุณไม่อยากเชื่อฟังพระเจ้าอย่างนั้นคุณก็น่าจะอยู่บ้านและไม่ต้องออกไปเรียนรู้อะไรเลย เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเปิดทีวีแล้วได้ยินใครบางคนกำลังเทศเรื่องความจริง ตอนนี้คุณรู้มากกว่าแต่ก่อนและคุณก็จะมีความรับผิดชอบมากกว่าเมื่อก่อนด้วย นี่ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงของคุณนะวันนี้เราไม่ได้มาเพื่อจัดการแสดงอะไรนะ เหล่านี้เป็นสิ่งที่จะช่วยชีวิตคุณคำสอนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงขอร้องคุณ ทำตามพระประสงค์พระเจ้าเพื่อเจ้าจะได้ชีวิตตามที่เราได้ส่งพระบุตรของเรามาตายเพื่อเจ้าจะได้ชีวิตนั้น ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายเสียพระเยซูตรัสว่าเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์จนไหลล้นออกมา เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทนทรมานกับเรื่องโง่เขลาที่มารซาตานมักจะเอามาทรมานเรา เป้าหมายในชีวิตของเราควรเป็นการเชื่อฟังพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าอาหารของเราคือการกระทำตามพระทัยของพระองค์ นั่นเป็นสิ่งที่เรากระหายอยู่เสมอ ซึ่งพระองค์ไม่ได้กำลังพูดถึงความหิวกระหายฝ่ายร่างกายพระองค์กำลังพูดถึงการที่เราต้องการบางอย่างตลอดเวลามองหาบางอย่างตลอดเวลาไม่เคยพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตเลย และพระองค์ตรัสว่าอาหารของเราคือการกระทำตามพระทัยของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จจะบอกให้ว่าไม่มีที่ไหนที่เราพักผ่อนได้มากกว่าที่เราจะเอนตัวลงเมื่อจะหมดวันนั้นและรู้ว่าคุณได้ทำอย่างดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของคุณมีและได้ทำสิ่งที่เชื่อว่าพระเจ้าบอกให้คุณทำในวันนั้น พระเจ้าทรงรู้ว่าเราทำผิดพลาดแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังรู้สึกสำนึกในความผิดนั้นฉันดีใจมากที่เราสามารถสารภาพบาปผิดเวลาที่เราทำบาปหรือทำผิดพลาด แต่แน่นอนว่าฉันไม่คิดว่าเราจะตั้งใจทำความผิดนั้น รู้ไหมฉันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าอับอายหรือเป็นสิ่งที่ผิด แต่เมื่อไหร่ที่คนเราใช้เวลาหยุดพักผ่อนที่จะมาเช่าโรงแรมแล้วก็มาร่วมการประชุมแบบนี้ และมีหลายคนที่ฉันเห็นเขาชูมือขึ้นและยอมรับว่าตัวเองยังมีเรื่องที่ไม่เชื่อฟังในชีวิต นั่นบอกอะไรฉันได้อย่างหนึ่งว่า เราไม่เข้าใจหรอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า เราไม่ได้เข้าใจเรื่องความเกรงกลัวและยำเกรงพระเจ้าเราไม่ได้หวาดกลัวพระเจ้านะแต่มันเป็นความเกรงกลัว ในเชิงเคารพ ฉันไม่ฉันเลิกพยายามเชื่อฟังพระเจ้าเพราะต้องการอะไรบางอย่าง ฉันเลิกถวายเพราะต้องการอะไรบางอย่าง ฉันไม่ทำงานรับใช้เพราะต้องการบางอย่าง คือฉันเองก็เคยถวายเพราะอยากได้ และฉันจะพยายามทำอะไรสารพัดเพื่อจะได้สิ่งนั้นเพราะหวังว่านั่นจะเป็นการเปิดหน้าต่างให้พระพรของพระเจ้าไหลลงมาในชีวิตฉันและคุณก็ต้องเริ่มทำโน่นทำนี่เราก็มาถึงจุดที่เราแค่อยากเชื่อฟังพระเจ้าเพราะว่าเรารักพระองค์ เรารู้สึกปลื้มใจกับสิ่งที่พระองค์ทำในชีวิตของเรา ในภาคพันธสัญญาใหม่กล่าวไว้เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ความรักของพระเจ้านั้นทำให้เราเกิดการบังคับตนที่จะไม่ทำอะไรตามความต้องการของเราเองหรือทำแต่สิ่งที่เราอยากทำฉันไม่รู้จะอ้างอะไรนอกจากนี้แล้วเป็นเพราะความรักของพระเจ้าเท่านั้นเลย ฉันจะไม่เก็บความโกรธเอาไว้เพราะว่าฉันได้รับการสำแดงและฉันรู้ว่ามันทำให้พระเจ้าเสียพระทัยและมันก็กระทบกับแผนการที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิตเราด้วยมันกระทบการทรงเจิมในชีวิตของฉันมันอาจส่งผลกับงานพันธกิจที่พระองค์มอบหมายให้ฉันทำมันอาจส่งผลกับการสอนของฉันฉันจะไม่ยอมรับความฟู่ฟ่าในฝ่ายเนื้อหนัง ฉันจะไม่ยอมลงทุนจ่ายแพงกับความเครียดแค้นฉันทำไม่ได้เพราะฉันต้องสูญเสียมากเกินไปเมื่อไปถึงจุดจบของอีกฝั่งหนึ่ง ฉันต้องทำงานที่พระเจ้า มอบหมายนั้นให้สำเร็จ พระเยซูตรัสว่า ถ้าเจ้ารักเรา เจ้าก็จะเชื่อฟังเรา เราอาจจะร้องเพลงเกี่ยวกับความรักเท่าที่อยากร้องในเวลานมัสการ แต่จะดูว่าเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนนั้น จะวัดได้ชัดเจนจากการที่เราทำตามที่พระองค์บอกให้เราทำฟังนะฉันจำได้ดีว่ามันเคยยากมากแค่ไหนสำหรับฉันที่จะ ที่จะคุยกับเดฟหลังจากที่เขาทำให้ฉันโกรธ ฉันจำได้ว่าในช่วงแรกๆพระเจ้าบอกว่าออกไปคุยกับเขาออกไปแล้วไปคุยกับเขาสิไปคุยกับเขาสิลูกไม่ยอมทำแน่ให้เขามาพูดกับลูกก่อนสิ ออกไปพูดกับเขาซะไปบอกเขาว่าเจ้าขอโทษลูกไม่ยอมบอกว่าลูกขอโทษแน่คราวนี้เป็นทีของเขาแล้วครั้งก่อนลูกพูดไปแล้วนี่นา คือมันช่างเด็กปัญญาอ่อนไร้สาระเหลือเกิน แต่รู้ไหมฉันไม่เคยเจอข้อพระคัมภีร์ไหนที่บอกว่า ให้เราขอโทษเมื่อมันถึงคราวของเรา ฉันยังไม่เคยเจอเลยนะ ส่วนใหญ่คริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแล้วจะเป็นฝ่ายทำสิ่งที่ถูกต้องก่อน อย่ามัวแต่นั่งรอคอยให้คนอื่นมาทำสิ่งที่ถูกต้องก่อน อย่าคิดว่าคุณจะใช้ชีวิตไปด้วยการกระทำที่ผิดๆเพราะคนอื่นที่คุณรู้จักก็ทำผิดกันทั้งนั้น คุณจะไม่ไปตอบคำถามแทนคนอื่นที่คุณรู้จัก เราทุกคนแต่ละคนต้องไปยืนต่อหน้าพระเจ้าและก็รายงานชีวิตของเรากับพระองค์ แต่คนอื่นๆเขาก็ทำกัน คนอื่นๆเขาก็ไปดูหนังแบบนั้นกัน ก็คนอื่นๆเขาก็ทำกันนี่ แต่คุณไม่ใช่คนอื่นนี่นะ คุณทูลขอพระเจ้าหลายอย่าง คุณอยากได้หรือเปล่าล่ะ หรือไม่อยากได้ ปัญญาจารย์บทที่สิบสองข้อสิบสาม พระธรรมตอนนี้เขียนโดยกษัตริย์โซโลมอน ผู้ที่ทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าและมีสติปัญญาสูงเหนือใครทั้งสิ้น สำหรับมนุษย์ที่ฉลาดขนาดนั้นเขาก็ยังจบด้วยความโง่เขลา เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ฉันคิดว่า ส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะ สติปัญญาของเขาเองเมื่อเขาได้ครอบครองสร้างสิ่งที่ใหญ่โตมหึมา มีทรัพย์สินมากมายจนน่าประหลาดใจในชีวิตของเขา พระคัมภีร์กล่าวว่าสติปัญญาจะนำความร่ำรวย ความโปรดปราน และเกียรติยศมาให้ ซึ่งเขามีมากเหลือเกิน จนมันทำให้เขากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และแทนที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ด้วยทรัพย์สินทั้งหมดที่เขามี เขาก็เริ่มทำเพื่อตัวเขาเอง ท่านได้พูดว่าข้าพเจ้าได้สร้างเรือนหลายหลัง ข้าพเจ้าได้สร้างสระน้ำ ข้าพเจ้าได้สร้างสิ่งนี้ ทุกอย่างเพื่อตัวเขาเอง เพื่อตัวเอง เพื่อตัวเอง ถ้าคุณได้อ่านในปัญญาจารย์ และจากนั้นเราจะได้เห็นว่าเขามีหญิงสาวมากมายเท่าที่เขาจะมีได้ คือเขามีทุกอย่างที่คนอื่นๆมีได้ แต่เขาก็ยังคงทุกข์ทรมานฉันอยากให้เรามาดูในช่วงท้ายของปัญญาจารย์ในบทสุดท้าย ข้อเกือบสุดท้าย มาดูว่าท่านพูดว่าอย่างไร เกี่ยวกับชีวิตของท่าน จบเรื่องแล้วได้ฟังกันทั้งสิ้นแล้ว จงยำเกรงพระเจ้า เคารพและนมัสการพระองค์ รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เพราะนี่แหละเป็นของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง เป็นเป้าหมายแรกของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง เป็นวัตถุประสงค์หลักของสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดรากฐานของคนทุกรูปแบบ เป็นพื้นฐานของความสุข <laughs> เป็นสิ่งที่จะปรับสถานการณ์ที่ไม่ลงรอยกันและทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ และหน้าที่ของมนุษย์ทั้งปวง ทีนี้ขอกลับไปที่ตอนต้นอีกครั้ง เพราะฉันอยากจะพูดเรื่องนี้ให้ช้าลงหน่อย ฉันอยากให้คุณเข้าใจจริงๆ ท่านบอกว่าเราได้ลองมาทุกอย่างและตอนนี้มาถึงตอนจบแล้ว จงยำเกรงพระเจ้ารู้ว่าพระองค์เป็นผู้ใดรักษาพระบัญญัติไว้ เพราะนี่คือพระประสงค์ทั้งหมดที่ทรงสร้างท่าน เราถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการ ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเท่านั้นแต่ให้เราลงมือทำด้วยพระคัมภีร์กล่าวว่าเราต้องนมัสการพระเจ้าจากจิตวิญญาณและด้วยความจริงเพราะพระองค์ทรงมองหาผู้ที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง สำหรับฉันเองจากที่ได้ศึกษามาหลายปีแล้วว่ามันหมายความว่ายังไง มันหมายถึงว่าเราจะไม่แค่คิดว่าเรากำลังนมัสการพระเจ้าด้วยการที่เรามองดูจอฉายโปรเจคเตอร์และร้องเพลงตามนั้น แต่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตทั้งหมดของเรา กับทุกๆการตัดสินใจที่เราทำทุกอย่างที่เราทำในที่สาธารณะตอนที่เราอยู่ในร้านขายของคือคุณคิดว่าเราได้นมัสการพระเจ้าจริงๆไหมถ้าเราเอารถเข็นไปวางขวางหน้ารถคันอื่นโดยไม่สนใจเลยว่าจะไปขูดโดนสีรถคันอื่นหรือเปล่า อุ๊ย ก็คนอื่นๆเขาก็ทิ้งไว้แบบนี้เหมือนกันนี่นาแต่คุณไม่เหมือนคนอื่นคุณเป็นบุตรของพระเจ้าคุณเป็นบุตรของกษัตริย์เป็นผู้รับมรดกทางพระเยซูคริสต์ คุณไม่ใช่คนทั่วไป และเราควรใช้ชีวิตบนโลกนี้เพื่อให้คนอื่นได้เห็นการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องไม่ใช่ทำไปตามพวกเขาแต่ให้เขาได้เห็นตัวอย่างของการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อาเมนไหม ฉันไปร้านขายของแล้วซื้อรองเท้ามาสองคู่แล้วฉันก็ไปดูกระเป๋าอีกสองใบที่เข้ากับรองเท้าคู่นี้และฉันคิดว่าฉันจะซื้อแค่ใบเดียว แต่พอกลับมาถึงบ้านคนขายเขาไม่ได้คิดเงินกระเป๋าใบนั้นด้วยแต่บังเอิญใส่มาทั้งสองใบกับรองเท้าอีกสองคู่ เอ๊ะหรือว่าพระเจ้าจะอวยพรฉันด้วยกระเป๋าฟรีอีกใบหนึ่งนะ เหมือนคริสเตียนติ๊งตองที่มักจะคิดกันใช่ไหมล่ะ โอ้ดูสิพระเจ้าอวยพรเราพระองค์รู้ว่าฉันอยากได้อีกใบหนึ่งด้วยพระองค์ก็เลยประทานให้ฉันขอบคุณพระเยซู <laughs> อู้ขนลุกเลยนะเนี่ยฮาเลลูยา ไม่คุณเสียสติไปแล้วคุณจะต้องกลับไปขึ้นรถ จ่ายเงินค่าเติมน้ำมันแล้วก็เอาไปคืนเขา เพราะว่าคุณเป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้า ผู้ที่นมัสการด้วยทุกสิ่งที่คุณทำ อาเมนไหม แต่มันเป็นความผิดของเขานะแล้วทำไมฉันต้องเสียเงินเอาของไปคืนเขาด้วยล่ะทีนี้ฉันต้องเสียเวลาเสียเงินเอาของไปคืนที่ร้านอีก ฉันจำได้ตอนที่ตัวเองเอากระเป๋าไปคืนคนนั้นก็เลยบอกเขาว่า คือคืออย่างนี้นะฉันพูดถึงกระเป๋าสองใบนี้กับรองเท้าสองคู่นี้แต่จริงๆฉันจะซื้อใบเดียวแล้วก็จ่ายเงินไปแค่หนึ่งใบฉันก็เลยจะเอาใบนี้มาคืนเขาบอกว่าน่าแปลกมากเลย เขาบอกคงแทบจะไม่มีใครที่ทำแบบนี้ ผมขอบคุณมากจริงๆและถ้าสมมุติว่าคุณมีทั้ง สติกเกอร์ปลาติดอยู่ที่รถแล้วก็ใส่สร้อยไม้กางเขนมันอาจจะมีความหมายกับใครบางคนด้วย ใช่ไหมฉันเทศได้ดีนะจะไม่ปรบมือเลยเหรอ รู้ไหมฉันชอบคำสอนเรื่องนี้เพราะเชื่อว่าจะเป็นเรื่องที่กระตุ้นใครบางคนให้เลือกทางแคบที่จะนำไปสู่ชีวิตแล้วก็ออกมาจากทางกว้างที่จะนำไปสู่การถูกทำลาย เห็นไหมทางกว้างนั้นมีพื้นที่เหลือมากมายสำหรับกระเป๋าเดินทางฝ่ายเนื้อหนังของคุณแต่ในทางแคบจะมีพื้นที่ให้แค่ตัวคุณกับพระประสงค์ของพระเจ้า โอ้แต่สันติสุขของคุณจะเพิ่มขึ้นความชื่นชมยินดีจะเพิ่มขึ้นคุณจะเป็นที่โปรดปรานมากขึ้นคุณจะได้รับการทรงสัมผัสในชีวิตด้วยแล้วเมื่อไหร่ที่มารซาตานเข้ามาคุณก็จะมีความมั่นใจที่จะพูดออกไปเลยว่าออกไปเดี๋ยวนี้เจ้าซาตานฉันขอไล่แกในพระนามพระเยซูคริสต์ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องตะโกนด้วยซ้ำ คุณคิดว่าการตะโกนเสียงดังทำให้มารมันกลัวจริงเหรอ เจ้าซาตานเอ๋ยไปเดี๋ยวนี้ฉันขอขับไล่แกในพระนามองค์พระเยซูคริสต์แป๊บแป๊บแป๊บ ถ้าคุณอ่านในปัญญาจารย์บทที่สิบสอง ข้อสิบสามตอนที่สองของพระวจนะนี้ บอกว่าเพราะนี่แหละ เป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งปวง รู้ไหมว่าเราจะพัฒนานิสัยของเราได้ยังไงคือการที่เรายังทำสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากทำ ฉันไม่จำเป็นต้องอยากทำก่อนถึงจะทำ จริงๆแล้ว เวลาที่คุณทำสิ่งที่ถูกต้องและคุณเจ็บปวดนั่นแสดงว่าคุณกำลังเติบโต แสดงว่าคุณกำลังโตขึ้น ถ้าเกิดมันรู้สึกดีแสดงว่าคุณโตพอแล้วในเรื่องนั้น คุณไปถึงจุดหมายแล้วคุณไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วคุณได้ตายในเรื่องนี้แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยากได้บางอย่างในขณะที่พระเจ้าต้องการอีกอย่างคุณก็ต้องเริ่มตายต่อความอยากของคุณเอง ซึ่งมันก็จะทำให้เจ็บนิดหน่อยความลำบากฝ่ายร่างกายที่มันจะตามมาด้วยดังนั้นถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นก็ให้คุณบอกว่าฉันกำลังโต ขอบคุณพระเจ้าฉันกำลังโตฉันกำลังโตฉันกำลังโต ฮาเลลูยาฉันกำลังโต และฉันก็ชอบที่พระองค์ตรัสว่าการเชื่อฟังพระเจ้านั้นเป็นการปรับเปลี่ยน ทุกอย่างในชีวิตคุณที่มันไม่เข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างที่ไม่ลงรอยกันทุกอย่างที่ไม่สมดุล อย่างเดียวที่จะช่วยทำให้เกิดความสมดุลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน หรือเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อย่างเดียวที่จะช่วยให้ทุกอย่างเข้าที่ คือการเชื่อฟังพระเจ้า สมมติว่าคุณอาจจะมีปัญหาครอบครัวอยู่ ส่วนหนึ่งที่มันรบกวนคุณตลอดเวลาก็เพราะว่าคือสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่คุณแต่งงานด้วยไม่เคยชมอะไรคุณเลยสักครั้ง ซึ่งคุณเองก็คาใจกับการที่ไม่เคยได้รับคำชมเลย แล้วเขาก็ไม่ค่อยใส่ใจกับความรู้สึกของคุณทำให้คุณไม่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาคุณก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่าเจ้าก็ชมเขาก่อนสิ ไม่พระเจ้าพระองค์เข้าใจผิดแน่ลูกเป็นฝ่ายอยากได้คำชม ลูกไม่ทำหรอกทำไมลูกต้องทำด้วยเขาไม่เคยชมลูกเลย แต่คุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณหว่าน แล้วถ้าคุณเป็นคริสเตียนคนเดียวในครอบครัวลองเดาสินั่นหมายถึงคุณต้องลงมือทำก่อน ใช่ไหมฉันบอกว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนคนเดียวในบ้านนั่นหมายถึงคุณต้องเป็นคนทำก่อน มันอาจจะเป็นเวลานานเลยแหละที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายลงมือทำก่อน และถ้าคุณไม่ได้ทำเพื่อเอาใจมนุษย์คุณก็จะไม่มีทางเหนื่อยถ้าคุณทำเพื่อพระเจ้า และพระองค์จะเห็นสิ่งที่คุณทำเพื่อพระองค์ในที่ลับและจะมอบรางวัลให้คุณในที่แจ้ง ซื่อสัตย์กับสิ่งเล็กน้อย รู้ไหมว่าฉันอยากให้คุณเริ่มต้นที่ความคิดของคุณ ฉันอยากให้คุณเริ่มต้นที่ความคิดของคุณ เพราะในสองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ถึงข้อห้าเพราะว่าศาสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัยแต่มีฤทธิ์เดชจากพระเจ้าอาจทำลายป้อมได้ คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าข้อห้ากล่าวว่าและน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงรับฟังพระคริสต์ ฉันจำเป็นต้องบังคับความคิดหลายอย่าง ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ในเช้านี้ เรื่องที่ ไม่เป็นสาระ คือก็แค่ เลิกคิดได้แล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป คุณจะไม่มีทางได้รับชัยชนะในชีวิตถ้าความคิดของคุณยังยุ่งเหยิง แล้วถ้าใครก็ตามเสพติดภาพลามกอนาจารเขาก็ไม่ควรจะคิดเรื่อง ภาพลามกเลยแม้แต่นิดแล้วก็ไปเข้าแถวรับการอธิษฐานเผื่อเพื่อจะได้เป็นอิสระ คุณอธิษฐานได้ และควรจะอธิษฐานแต่สิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือ จัดการกับความคิดให้อยู่ภายใต้การเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ คุณจะไม่มีทางเลิกเป็นคนขี้โมโหได้ถ้าคุณยังเอาแต่นั่งคิดถึงคนที่คุณไม่ชอบหน้าตลอดเวลา คุณจะไม่มีทางเลิกเป็นคนที่เอาแต่สงสารตัวเองถ้าคุณเอาแต่นั่งคิดถึงสิ่งที่คุณไม่มีสิ่งที่คุณไม่มีสิ่งที่คนอื่นไม่ยอมทำให้คุณ คุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่คุณมี พระเจ้าดีต่อคุณมากมายแค่ไหนพระเจ้าอวยพรคุณมากแค่ไหน และอื่นๆอีกมากมาย ขอโทษเวลาที่คุณหยาบคาย ใช้เวลาโทรหาเพื่อนที่กำลังป่วย การถูกกระตุ้นจะเกิดขึ้น พระเจ้าทรงนำเราด้วยการกระตุ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เลิกพูดได้แล้วว่าคุณยุ่งคุณก็รู้ข้ออ้างว่าคุณยุ่งมันฟังน่าเบื่อมากสำหรับฉัน ฉันเบื่อที่ต้องได้ยินคนอื่นพูดว่ารู้ไหมฉันอยากทำนะแต่ฉันไม่มีเวลาไม่คุณไม่ได้อยากทำหรอก เพราะอะไรเหรอเพราะคุณจะทำแต่เรื่องที่อยากทำ แหมฉันก็อยากใช้เวลากับพระเจ้าทุกเช้านะแต่ฉันไม่มีเวลาเลยรู้ไหมคุณต้องเปลี่ยนตารางชีวิตคุณเพราะว่าถ้าคุณยุ่งจนไม่มีเวลาให้พระเจ้าอย่างนั้นก็ไม่มีเรื่องไหนในชีวิตที่สำเร็จแน่นอน ฮู้ฮาเลลูยา อย่าบ่นอย่านินทา อย่าขี้หงุดหงิด ให้มั่นใจว่าคุณได้ให้ทุกนาทีกับโอกาสที่พระเจ้าทรงวางไว้ตรงหน้าคุณฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นอาทิตย์นี้เองในครอบครัวของเรา แม่ของฉันเราจำเป็น ต้องย้ายแม่ออกจากอพาร์ตเมนต์ที่มีผู้ช่วยดูแลไปอยู่ในโรงพยาบาล ในเมืองที่แม่อยู่แล้วเรา ก็ย้ายเธอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจากอพาร์ตเมนต์ไปที่ โรงพยาบาลและฉันก็อยากให้แม่ได้ใช้ของใช้ใหม่ๆสวยงามของขวัญเป็นของที่แม่ชอบฉันก็เลยคิดว่ามันน่าจะช่วยให้แม่ยอมย้ายง่ายขึ้นซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนเราจะย้ายที่อยู่แล้วแม่ก็ได้ของใหม่หลายชิ้นเราซื้อหีบใหม่ซื้อโต๊ะข้างเตียงใหม่ ทีวีใหม่แล้วก็ชุดนอนใหม่แล้วเราก็จัดทุกอย่างเรียบร้อยจนแม่รู้สึกเหมือนเป็นราชินีของงานราตรีสโมสร ทีนี้ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆในอพาร์ตเมนต์ของเธอซึ่งก็ไม่ค่อยจะเข้ากับห้องใหม่ที่แม่จะย้ายเข้าอยู่เลย แต่มันก็ยังสวยอยู่ แล้วฉันก็เลยบอกลูกสาวให้มาเอาไปได้เลยลูกสาวกับลูกเขยฉันมักจะ ขายของบน eBay บางครั้งก็ลงหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะลูกเขยของฉันชอบทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้วฉันก็เลยบอกว่าลูกเอาของพวกนี้ไปได้เลยเอาไปขายก็ได้ลองมาดูว่าจะเอาอะไรไปได้บ้างอะไรทำนองนั้นระหว่างนั้นมีผู้ช่วยพยาบาลตัวเล็กๆหรือพนักงานที่ทำงานอยู่ที่นั่น ที่ศูนย์ดูแลสุขภาพนั้นที่ค่อนข้างสนิทกับแม่ฉันพอเธอรู้ว่าแม่ฉัน จะต้องย้ายเธอก็ถามแม่ฉันว่ามีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนที่อยากจะขายไหม ลูกสาวฉัน ก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์ของเธอมาแล้วก็โทรหาเธอ หลังจากที่คุยกันแล้วเธอก็ตอบว่าโอ้ใช่ฉันอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ชุดห้องนอนแล้วก็ ชุดชั้นวางทีวี เครื่องเสียงด้วย แล้วลูกสาวฉันก็บอกไปว่าจะขายเท่าไหร่ เธอก็ตอบกลับมาว่าได้แต่ว่า คงต้องใช้เวลาสัก สองสาม อาทิตย์กว่าจะได้เงินครบจะเป็นไปได้ไหมถ้าฉันจะขอวางเงินดาวก่อนอาทิตย์นี้ฉันไม่เบี้ยวแน่แล้วอาทิตย์หน้าฉันจะจ่ายอีกส่วนหนึ่ง คุณช่วยช่วยรอสักนิดนึงได้ไหม ลูกสาวฉันก็ตอบไปว่าได้สิไม่มีปัญหาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราจะเก็บของไว้รอคุณเธอก็บอกว่าฉันจะพยายามที่สุดเลยฉันอยากได้จริงๆเพราะฉะนั้นตอนที่ลูกสาวโทรมาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟัง คือรู้ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะถึงจะคิดได้ว่าเราควรทำยังไงฉันหมายถึง ตอนนี้ฉันคิดว่าเธอเองก็คิดได้เหมือนกันฉันก็เลยบอกลูกว่าลูกก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะให้เธอไปเลยก็ได้นึกออกไหมไม่ใช่ว่าเรา คือเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะต้อง เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จำเป็นจะต้องได้เงินเล็กๆส่วนนั้นจากการขายเฟอร์นิเจอร์แต่ฉันบอกลูกสาวว่าฉันบอกว่าแม่ยกให้ลูกแล้ว ฉะนั้นแม่ว่าให้ลูกเป็นคนตัดสินใจเองจะดีกว่าฉันไม่อยากเอาคืนมาแล้วตัดสินใจแทนลูกสาวว่าต้องทำยังไง คือเธอเองก็คิดเหมือนกัน เธอก็เลยโทรหาสามีเขาตอบว่าเอาสิยกให้เขาเลย แล้วเธอก็เลยโทรกลับไปบอกว่าเราคิดว่าเรายกให้คุณเลยคือมันทำให้ช่วงเวลาที่ต้องรอเป็นเดือนเป็นปีกลายเป็นวันรู้ไหมคนเรามักไม่คุ้นกับการที่มีคนเอาของให้ฟรีๆเอาล่ะประเด็นก็คือ ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าฉันเป็นใครเธอเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของแม่ฉันคือรูปของฉันคงเป็นเหมือนวอลเปเปอร์ในห้องนั้นอยู่แล้ว คือแม่จะตัดทุกอย่างที่แม่หาได้จากนิตยสารติดไว้บนตู้เย็นทุกที่เลยประมาณ ทุกอย่างดังนั้น มันก็เหมือนเป็นเรื่องที่น่าตกใจเพิ่มไปอีก ที่ได้เห็นเราใช้ชีวิตตามที่เราเทศนาทีนี้ประเด็นก็คือ รู้ไหมเรามีความสุขฉันบอกว่าโอ้เยี่ยมเลย ฉันอยากจะอ่านข้อความให้คุณฟังสักหน่อยหลังจากนั้นลูกสาวฉันก็ไปเยี่ยมแม่ของฉันแล้วก็บังเอิญว่าผู้หญิงคนนั้นก็ไปเยี่ยมแม่ของฉันเหมือนกัน บังเอิญนะ บังเอิญจริงๆ พระเจ้าช่างน่าอัศจรรย์จริงๆใช่ไหม แล้วเธอก็บอกลูกสาวฉันว่า ลูกสาวฉันส่งข้อความนี้ให้ว่าครอบครัวที่เรายกเฟอร์นิเจอร์ให้เขาเพิ่งย้ายมาจากอาริโซนามาอยู่กับพ่อแม่ของเธอเพราะว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดห้าห้องนอนของเธอถูกไฟไหม้เกลี้ยง ลูกเดาว่าเขาคงไม่ได้ทำประกันไว้เพราะเธอบอกว่าต้องเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์แล้วลูกสาวฉันก็พิมพ์ว่าว้าวแล้วเครื่องหมายตกใจสามอันฉันคิดว่าเราอาจจะพลาดโอกาสนี้ก็ได้ เราอาจจะพลาดโอกาสนั้นไปง่ายๆ แน่นอนว่าถ้าเราขายให้เธอเราก็อาจจะได้เงินมานิดหน่อยแต่รู้ไหมว่าพระเจ้าทรงมีทางที่เราจะได้มากกว่านั้นอีกเยอะมากกว่าที่เราจะคิดว่าจะหาเองได้ถ้าเพียงแต่เราทำตามที่พระเจ้าทรงบอกแล้วคุณก็จะมีความสุขมีสันติสุขมีความรู้สึกผิดชอบที่ชัดเจนและอีกหลายอย่างที่จะตามมา ฉันอยากจะให้คุณตระหนักถึง ความสำคัญ เรื่อง สิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะอะไรรู้ไหมฉันไม่คิดว่าสำหรับพระเจ้าจะมีสิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งสำคัญฉันคิดว่ามันคือเรื่องเรื่องหนึ่ง และฉันคิดว่าการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าคือการที่เรายกเฟอร์นิเจอร์ให้ผู้หญิงคนนั้น ซึ่งมันไม่ได้เป็นคำสั่งเลยด้วยซ้ำ มันเป็นโอกาส เป็นโอกาสและพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ในกาลาเทียบทที่หกข้อสิบว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาส ให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ นี่เป็นโอกาส คุณเคยสังเกตไหมมีกี่ครั้งที่เรามีโอกาส แต่เรากลับปล่อยให้มันผ่านไปแล้วรู้ไหมว่าเราปล่อยอะไรผ่านไปอีกความสุขที่มากขึ้นสันติสุขที่มากขึ้นสิทธิอำนาจเหนือมารซาตานที่มากขึ้นอำนาจที่มากขึ้น จริงไหม เพราะว่ายิ่งเราเชื่อฟังเราก็ยิ่งได้รับการกระตุ้นเร็วขึ้นและยิ่งเราเชื่อฟังมากแค่ไหนปัญหาที่จะเกิดกับศัตรูก็มีน้อยลงเท่านั้นโอ้มารมันจะมาขัดขวางคุณแน่ ฉันไม่เคยบอกว่า มารซาตานจะปล่อยคุณไปไม่มายุ่งกับคุณมันมาแน่แต่ฉันบอกได้เลยว่า มันจะต้องเป็นฝ่ายแพ้ในระยะยาวเพราะว่าพระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์มาดูแลคุณเพื่อปกป้องและป้องกันคุณในทุกทางที่คุณเชื่อฟังและรับใช้พระเจ้าอาเมนไหม อาเมน อาเมน การเชื่อฟังพระเจ้านั้นเป็นประตูไปสู่ชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะมีได้เป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่คุณทำได้และเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่คุณจะมีสิทธิอำนาจเหนือมารซาตานพระคัมภีร์กล่าวว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจยอมฟังพระเจ้าจงต่อสู้กับมารและมันจะหนีท่านไปดังนั้นเราจะต่อสู้กับมันไม่ได้ถ้าเราไม่น้อมใจลงเชื่อฟังพระเจ้า
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ เจ เอ็ม เอ็ม ไทยแลนด์ ดอท เน็ต ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์